เรามาลองแบบ ติดไฟดูกัน แต่ว่าครั้งนี้จะไม่มีไฟมีแค่ลูกไฟ Go go go! Ha ha! Yes! Yay! งั้นเรามาลองแบบอื่นกันดีไหมครับ แบบยานอวกาศไม่เอายังไม่เอา แอมบูเลนซ์ กระดิ่งอัตโนมัตินะ งั้นลองกระดิ่งไหมลองกระดิ่งไหมครับ
โอเค
ตูมตูมสถานีถูกทำลาย
อ้าว
ตูม
โอ้ยแย่เลย แย่แล้ว แย่แล้ว
พี่โอขอไปพักส่วนตัวแป๊บนึงนะครับ ได้ไหมครับ
ทำไมต้องพักส่วนตัวด้วยล่ะ
ก็โยเหนื่อยแล้วอะครับ
เอาคุณย่าไปด้วยได้ไหมไม่ต้องไปส่วนตัว
พี่โอโยต้องไปทำอย่างอื่นโยจะเดี๋ยวจะอัดคลิปต่อไปครับพี่โอจะไปฉี่ก่อน
ทำอะไร
ไปกินนมก่อนไปนอนก่อนโอเคไหมครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวมาใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
สวัสดีสวยๆอืม
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ